Ma Maison Ma Maison บ้านของฉัน Le Grenier Le Grenier ห้องใต้หลังคา A Poisson Rouge มาได้ไง A Poisson Rouge ปลาสีแดง escalier, l'escalier, Bandai. un fauteuil, un fauteuil, la chambre, la chambre, Hang on. une machine à laver, une machine à laver, le garage, le garage. Ronrot. Un chien, un chien. Snack. La douche, la douche. อาบน้ำแบบฝักบัวนะคะ in p i ย c e in p i ี c e ก็คือห้องอาวาสังอาวาสังเพื่อนบ้านที่เป็นเพศชายถ้าเป็นเพื่อนบ้านผู้หญิงเราก็จะอ่านว่า in voisine in, in voisine เพื่อนบ้านเพศหญิงยินนะแชสส์ยินนะแชสส์กาอีอาโกชงดังต์อาโกชงดังต์เลสซาลงเลสซาลงห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อน le salon a c h a a chat meau la salle de bain la salle de bain hong ap nam une poubelle une poubelle ถังขยะ une fenêtre หน้าต la cuisine, la cuisine. ่างห้องครัวตู้ตู้เก็บของหลังคา อินตาบาอินตาบาโตอานี่ค่ะอานี่ค่ะกำแพงเลจักดังเลจักดังสวน โซฟาคือคำว,ว่าโซฟามันเป็นภาษาอังกฤษนะคะพี่ตีขอแนะนำว่าเราเรียกว่าอังคาร์เป้นะคะอังคาร์เนเป้มากกว่า La salle à manger La salle à manger ก็คือห้องรับประทานอาหาร In appart อินปักตอินปักตก็คือประตูเลตต e ตัวเลตตห้องสุขาค่ะนี่ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับมาเมซ n งเมซองจะเป็นซนะคะคำว่าเมซ n งมาเมซ o ง บ้านของฉัน